สวัสดีครับก็มาดูนกกันนะครับนักกีฬาทั้ง สิบสอง ตัวนะครับสายเหนือนะครับ สิบสอง ตัวนกห่วงแล้วก็อีก เจ็ด ตัวเป็นนกตีนเปล่านะครับตัวนี้ก็เป็นของคุณศิวกรนะครับ เป็นเจ้ามังหวยเบอร์ห่วงก็ ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ ก็ให้ดูนะครับ สภาพปีกนะครับ ก็เส้นเส้นเก้าแล้วครับเส้นเก้า เดี๋ยวก็จะถึงเส้นสิบแล้วก็คงย้อนนะครับจนกว่าจะถึงวันแข่งก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ดีกว่าเส้นสิบเส้นเก้าหลุดตอนแข่งนะครับย้อนไปเป็นเส้นหนึ่งไม่มีปัญหานะครับ นี่ผมก็มาเช้าไปซ้อมมา ยี่สิบห้ากิโลครับ นี่ก็จะปล่อยบินรอบบ่ายนะครับก็เลยเอานกให้ชมกันหน่อยเพราะว่าก็เข้าใกล้กันมาเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้ นี่ก็จับมาให้ดูทีละตัวนะครับเดี๋ยวว่าจะปล่อยบินผมจะใช้วิธีจับออกไปบินทีละตัวแบบนี้แหละนะครับ ตัวต่อมานี่ก็เป็นไอ้เจ้าขาวนะครับของคุณศิวกรเหมือนกันนะครับ ของคุณศิวกรเหมือนกันก็สมบูรณ์ครับเนื้อตัวดีนะครับแน่น แน่นเลยเดี๋ยวนะนี่ก็คือใบปีกครับตอนนี้ก็ น่าจะเส้นสิบเต็มไปแล้วครับมันสีขาวดูไม่ค่อยออก น่าจะเส้นสิบเต็มไปแล้วก็สวยงามนะครับเนื้อตัว ไอ้เจ้าขาวนะครับ เจ้าขาวครับอ่าเดี๋ยวก็ไม่รู้เห็นตาชัดๆหรือเปล่าไม่รู้เนาะ โอเคก็จะปล่อยบินครับผมก็จะอย่างนี้แหละครับปล่อยออกไปทีละตัวนะครับให้ดูกันครับ เดี๋ยวตัวต่อไปนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวสีเทานะครับห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสามของคุณศิวกรเหมือนกันนะครับ นี่ก็ให้ดูครับปีกนี่ก็เส้นเจ็ดครับตอนนี้ เส้นเจ็ดนะครับเส้นเจ็ดครับเนื้อตัวดีครับตัวเมียนะครับตัวนี้เป็นเพศเมีย ให้ดูครับจมูกขาวช่องทุกตัวนะครับ นกทุกตัวผมดูแล้วจมูกขาวนะครับซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีนะครับแล้วก็ขนลำตัวนี้เรียบ ก็เลี้ยงกันอย่างดีครับ <laughs> เลี้ยงกันอย่างดีทุกตัว อาหารการกินนี่ให้เต็มที่นะครับตามสูตรเขาเลยนะครับ ก็ รอชมผลงานวันแข่งอะเนาะเพราะว่าตอนนี้ตอนซ้อมก็ ซ้อมกันไปก่อนยังไม่รู้จะเป็นยังไงวันแข่งก็นู่นแหละครับน่าจะกลางพฤศจิกนะครับ เราจะขึ้นจุดอำเภอพิชัยนะครับ อำเภอพิชัยน่าจะเป็นจุดที่ห้านะครับประมาณนี้นะครับประมาณนะเดี๋ยวใกล้ๆผมดูตารางแล้วแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่จับมาก็ปล่อยบินรอบบ่ายนะครับหลังจากเมื่อเช้าซ้อมมานี่ก็ปล่อยบินรอบบ่ายครับ ก็จับออกทีละตัวแบบนี้นะครับค่อยๆจับออกไปเรื่อยๆ แล้วตัวนี้ก็ยังคงเป็นนกของพี่คุณศิวกรนะครับหมายเลขห่วงก็ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสองนะครับไอตัวเทาปีกขาวตัวเมียครับนะครับ ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสองนะครับ ก็เนี่ยนะครับปีกก็เส้น น่าจะเต็มไปแล้วครับ ดูไม่ออกนะครับ ปลายมันขาวหมดเลย หรือย้อนแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับ นะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ให้ดูครับ นี่คือใบปีกครับ ตัวนี้เป็นเพศเมียครับ ตัวเล็กนะครับ รูปร่างเล็กครับ รูปร่างเล็กก็ปาดเปรียวดีครับ ปาดเปรียว ตัวนี้ไม่ค่อยเชื่องนะครับ กลัวคนมาก ตัวนี้น่าจะเป็นนกที่กลัวคนที่สุดในกรงนะครับ ของคุณศิวกรนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ เปรียวๆเนี่ยแหละดีนะครับ เชื่องมากก็ไม่ดีครับ เดี๋ยวไปโดนเขาจับ <laughs> ไปลงกินน้ำที่ไหนเชื่องมากๆนี่โดนจับได้นะครับ ไม่ค่อยกลัวคน กลัวคนไว้ก่อนดีกว่านะครับ นี่ก็ปล่อยบินรอบบ่ายครับ ของคุณศิวกรยังเหลือสีเทาอีกตัวหนึ่งไม่รู้ตัวไหน เพราะว่านกผมก็มีสีเทาเหมือนกัน อ๋อหรือว่าจับไปแล้วก็ไม่รู้ อ๋อจับไปแล้วสินะ ก็ครบสี่ตัวไปแล้วนะ ของคุณศิวกรครบสี่ตัวไปแล้ว เดี๋ยวมาดูของพี่ป้อมกันครับ อ่า ตัวนี้ก็ตัวสีมิลลี่นะครับ หมายเลขห่วง ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ ของพี่ป้อม ห่วงพี่ป้อมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นนกที่ผมตีขึ้นมานะครับ เป็นลูกของเอสพีเจียนจากครับ นี่ก็คือใบปีกนะครับ นี่ก็คือใบ โอ้โห แข็งแรงมากนะครับ บอกได้เลยว่าโคตรแข็งแรงครับ โอ้โห กูมันดิ้นหลุดจากมือนะดูเลย แข็งแรงมากครับ เส้นสิบนะครับ ตอนนี้เส้นสิบแล้ว นี่คือใบปีกครับ ก็ตามสายเลือดนี่ก็ทางไกลชัดเจนนะครับ เจ้านกตัวนี้นี่ทางไกลชัดเจนนะครับ ตามสายเลือดของเขาก็สุดสาย สายเหนือครับ ลูกหลักพี่น้องบินสุดแม่สายตลอดนะครับ เราก็ต้องมาลองดูนะครับ แข่งนกก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อได้สนุกสนานร่วมกันครับ เดี๋ยวให้ดูพยายามไม่ไม่อยู่นิ่งเลยนะครับตัวนี้ แข็งแรงมากครับ แข็งแรงมาก ก็ปล่อยบินรอบบ่ายครับ ผมพยายามจะจับนกให้น้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้ขนมันช้ำครับ อ่าครับ เดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับของพี่ป้อมนะครับ นี่ก็เป็นห่วงของพี่ป้อมเหมือนกันนะครับ หมายเลขห่วงก็ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นคู่ไข่กับตัวเมื่อตะกี้นะครับ แข็งแรงเหมือนกันเลยครับ สุดยอดเลยครับ เส้นสิบแล้วนะครับ เส้นสิบเต็มนะครับ กำลังเส้นสิบนี่กำลังไอ้นี่เลยนะครับ โอ้โหดิ้นนี่ แข็งแรงมากครับ แข็งแรง แข็งแรงครับ จะออกแล้วนะครับ มันรู้ครับ เวลาผมมาจับอย่างนี้ เพราะว่าผมจับออกบินทุกวันนะครับ ทุกครั้งที่จะต้องออกบินผมจะเป็นคนจับออกไปทีตัว เพราะว่ากรงผมไม่มีช่องปล่อยแบบรวมนะครับ แล้วผมจะคัดนกปล่อยฮะ เราไม่ได้ปล่อยทั้งกรงเพราะว่าเดี๋ยวฝูงมันใหญ่ฮะ เราต้องให้มันบินฝูงเล็กๆครับในหมู่บ้านครับ คนนี้เขาจะรู้ครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นนกห่วงของผมกับเฮียสมคิดนะครับ โอ้โห ดิ้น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 โอ้โห ดิ้น ตัวนี้ก็ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หกนะครับ อ่า ให้ดูกันครับ ก็แข็งแรงครับ เส้นสิบเต็มไปแล้วนะครับ เต็มไปแล้ว ย้อนไปหนึ่งสองแล้วครับ <laughs> เอออย่างว่าฮะตีนกเร็วครับ แต่ผมไม่มีไม่มีปัญหาครับ ย้อนไปหนึ่งสองดีกว่า ดีกว่าเส้นสิบโบวันแข่งอะครับ ไปโบเส้นสามเส้นสี่ยังดีกว่านะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็คงไม่โบหรอกนะครับ แล้วแต่จังหวะครับ บอกกันไม่ได้เหมือนกันเรื่องพวกนี้ แล้วแต่จังหวะนะครับ เอาไปบิน ตัวต่อไปเดี๋ยวหาก่อน อ่า นี่ก็ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์สามนะครับ โอ้โห แข็งแรงมากครับ ปีก็กำลังอยู่ในช่วงเส้นสิบครับ เส้นสิบครับ โอ้โห ดิ้นดิ้นดิ้น ก็เนื้อตัวนวลเนียนเลยครับ จมูกขาวจั๊วะ แห้งเป็นแป้งเลยนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด พยายามจะไม่จับมันมากนะครับ เดี๋ยวปล่อยบินดีกว่าฮะ เดี๋ยวช้ำ อ่า นี่ก็เป็นนกห่วงของผมกับเฮียสมคิดหุ้นกันนะครับ ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด ครับตัวนี้ ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด นี่ก็ อ่า พี่ของมันก็เอสพีเจระยองนะครับ ตัวนี้พี่ของมันเนาะ ถ้วยหนึ่งพะเยา ถ้วยสองอุตรดิตถ์ เอสพีเจระยองครับ ตัวนี้พี่ของมันนะ พี่ของมันไม่ใช่มัน แต่ของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอนครับ เอาแค่ตามสถิติไว้ก่อน แต่ว่าจริงเท็จอย่างไรไม่รู้นะครับ ต้องวันแข่งเท่านั้นครับ แล้วแต่จังหวะเนาะ แต่โอเคนะ ผมแฮปปี้นะ นกชุดนี้ขนนี่ จับดูเนื้อตัวขนนี่โอ้มีนวล นวลเยอะฮะ สมบูรณ์ครับ สมบูรณ์คอเขียวปัดเลย คอเขียวปัด ครับ นี่ครับ คอเงาวับเลยนะฮะ ปล่อยบินครับรอบบ่าย วันนี้ก็อ่าหมายเลขห่วงห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าครับ นี่ครับ สีมิลลี่ รูปร่างเบาดี ไม่ดูเหมือนใหญ่แต่ไม่ใหญ่ แต่ไอ้เจ้าตัวนี้นี่ปีกนี่ยับเยินนิดหน่อยฮะ ปีกยับเยินไม่รู้มันทำยังไงของมันไม่รู้นะเนี่ย พอ ออกซ้อมแล้วปีกปลายปีกไอ้พวกนกสีขาวสีมิลลี่นี่ แต่ตัวของคุณศิวกรไม่เป็นนะแปลกไอ้ตัวนี้เป็นเฉยเลย โอ้ยแข็งแรงครับ แข็งแรง มัน เนี่ยดูปลายปีกมันนะฮะแผะ ฉีกวิ่น ไม่รู้มัน ก็พยายามหาคำตอบนะครับ บางตัวก็เป็นบางตัวไม่เป็นนะฮะ แต่เจ้าตัวนี้ก็โอเค ใช้ได้ดูฉลาดดี ปล่อยบินครับรอบบ่าย อ่ะอยู่ไหนกันหมดแล้ว นกห่วงหมดแล้วนะครับ นอกนั้นก็เป็นนกตีนอ๋อเหลือตัวนกห่วงมานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่อ่า นี่ก็สีมิลลี่อีกตัวนะครับ ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดครับตัวนี้ไอศูนย์เจ็ด นี่ก็สีมิลลี่อีกตัวหนึ่งครับ ครับเส้น โอ้โห เส้นไหนเราก็ไม่รู้เส้นสิบมั้งเนี่ย น่าจะเส้นสิบแล้วล่ะ แข็งแรงแข็งแรงดิ้นน่าดูเลย นกห่วงหมดแล้วครับนอกนั้นก็เหลือนกตีนเปล่านะครับโอเค ตีนเปล่าไม่เป็นไรเอาขึ้นไปลองบินดูครับไว้ดึงฝูงมาเยอะๆหน่อย เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าก็จะส่งข่าวพรุ่งนี้วังน้อยครับซ้อมวังน้อยโอเคครับสวัสดีครับ หลงอยู่นี่อีกตัวครับพอดี <laughs> มันมีนกหลายตัวนะครับมีสายอีสานด้วยมันก็ยืนปนกันไปปนมามองโอ้โหดิ้นครับสุดยอดสุดยอด สุดยอดเลย หลงอีกตัวครับนกห่วงครับสีมิลลี่นะครับ เส้นอะไรแล้วเนี่ยน่าจะย้อนแล้วล่ะ เส้นอะไรก็ไม่รู้แล้วย้อนแล้วล่ะครับก็ปล่อยบินรอบบ่ายครับ ไป